ไอ้อ้นนะเงียบโอ้โหไปดูช่องแชร์ค่ะเงียบ ไปดูนะมันไลฟ์สดนะมันด่าไอ้อ้นนะไม่มีชิ้นดี เออกะลีอย่างงั้นกะลีอย่างนี่มีหมด
ด่าก็ช้างเขาบ่ตอบเขาแล้วก็จบ
กะยามันดอก เขายอมรับ
ให้เขาด่าผู้เดียวเขา
เจ้าอย่าเฮ็ดคลิปแต่นั่นเห็นจะเถื่อเด้อ
เอา
เจ้าก็คือกันอย่าตอบโต้เด็ดขาด
เขาจะด่าก็ด่าเขาบ่ตอบเขาแล้วก็จบ
อืม
ให้เขาด่าผู้เดียว
ถ้าว่าถ้าเศร้าก็คือเศร้าบ่ต้องเว้าเลยไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งสิ้น
บ่ต้องชี้แจง
เออบ่ต้องชี้แจงค่ะบ่เศร้าเว้าดีก็บ่ต้องเว้าบ่มีประโยชน์ คำว่าบ่เว้าแล้วคือบ่ต้องเว้าถึงเลย
ว่าเลยเงียบไปเลย
เงียบไปเลย เนาะใช่ไหมพี่แพน
ใช่ถ้าเงียบก็เงียบเขาพูดก็พูดไปเลย
ต่อให้ไม่ด่าออกมานั่งพูดมันก็ว่าอยู่ดี
อืม
อืม
เป็นเรื่องปกติ
ถ้าเงียบก็เงียบไปเลย
เงียบไปเลยไม่ต้องมาอธิบายว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
ของชาวโลก
เฮาได้ยอมรับได้ฉันซะ
อย่างนั้น อืม
ยอมรับความเป็นจริงสิ่งที่เขาเว้า บางบางสิ่งเขาเว้านะมันแม่นแหละเฮาก็ยอมรับมันนะแต่ว่าบางสิ่งมันบ่แม่นก็ก็ยอมรับมันเพราะว่าเฮาเถียงเขาบ่แพ้เฮาโลกโซเชียลเฮา
เขาบ่เห็นเขา
เฮาคนอยู่แจ้งว่าซั่นซะเขาอยู่มืด
เขาเห็นเฮา เขา เฮาบ่ฮู้เขาเนาะ
ไปเขาอยู่ไปแบบมืดๆนั่นแหละ
เขาฮู้จักเขาแต่เฮาบ่ฮู้จักเขาจะไปตอบคือหยังอ่ะ
ข้อยก็เลยว่าข้อยก็มีความสุขอยู่นี่เด้
แค่เว้าเล็กน้อย
รู้แล้วพูดให้รู้เลยเนาะ
กินเบียร์พี่น้องเอ้ย
ไปทำผ่านไปแล้วก็พอ
ว่าเราก็มีความคิดเรา
ข้อยก็ยังดี
ใช่เรามีความรู้สึก
ก็มี เรามีความ
มีพี่ๆ fc มาหาข้อยอยู่เห็นว่าข้อยแนวนี้ก็เด้
รู้แล้ว แกพูดอยู่แหละแกพูดก็พูดมันเลยแหละ
เขาจะว่าสังไห้เขาว่ามันว่ามันก็บาป
ว่าแล้ว
มันเอาบาปเขาโตมันนำของตัวมัน
บางอย่างก็ยอมรับ บางบางอย่างก็ บ่อยากยอมรับเลยแหละ
ที่พวกมันพูดแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้น ไม่ได้ว่าร้อยเต็มร้อยเลยนะที่ว่าที่ว่าจริงอ่ะ อืมเปอร์เซ็นต์แทบจะไม่มีเลยปะเอาตรงๆเลยเรื่องจริงอ่ะ
คนเฮาน่ะก็คันมันเหลือเกินไหนก็อยากอยากเว้าแน่บ่ให้เว้าจักดีก็บ่ได้
อืม อืม
อืมต้องเว้า
อ้าว
ถ้ามันเกิน
ไม่พูด
คันเขียว
ก็ได้
ไปไปพูดเลยก็ไม่
นะ
เออบ่พูดเลยก็บ่ได้เออ
ได้ก็ต้องพูดมั่งแม่
มีหัวใจ
มันก็ต้องเว้าแน่พูดแน่
ถ้าบ่อยากฮู้บ่อยากอันนั้นก็บ่ต้องไปอันนั้นเบิ่งเขาแล้วก็ปิดคอมเมนต์ไปเลย
แล้วกูต้องเบิ่งช่องเขาเจ้าด่านะบ่ต้องเบิ่งเขาเขาจังบ่ฮู้หยัง ถ้าไม่เบิ่งแล้วมันมันเสียสภาพจิต
ข้อยบ่ปิดเด้คนหักแพงข้อยก็ยังมีอยากให้กำลังใจแบบนี้
ใช่ใช่ใช่เออคนรักเราก็มีเกลียดเราก็มีเนาะร้อย
เนาะ เอาก็บ่ปิด
เออ
พ่อพันแม่
อ่าเขาก็บอกว่าเออปิดแม่คอมเมนต์น่ะ
ให้ปิดคอมเมนต์ ปิดแล้ว
เออ
เฮาก็บ่อยากปิดเพราะคนหักเฮาก็มีเฮาสิอยากปิดเฮ็ดหยังเลย
เออ ไม่อยากไม่อยากอ่านก็เลื่อนหนี้ไม่ชอบก็เลื่อนหนี้ไปจบ
อืมบ่มักก็เซาเบิ่ง
นั่นน่ะ คนหักเขาก็อยากเม่นมาแนวดีๆเนาะเขาก็อยากตอบคนแนวดีๆ บอก
ถึงว่านี่เปลี่ยนบรรยากาศเขามีเสียงเพลงฟรี
เปิดกับเว้นมันเปิดมันเราซื่อๆคือมันห่วงนะคะบอกให้มันเปิด อย่าเปิดเถอะ
นะ
บ่มันดึกแล้วสิเปิดก็ได้
เขาก็คาดว่าเขาเป็นเจ้าของเรือน ไม่อยากพูดเลย
เป็นไร
ไม่ก็มีก็เปิดร้องเพลงบ่
มันดึกแล้วก็ยา
ไม่ก็มี
เนาะเจ้าของบ้านเขาบอนุญาตก็บอก
อืม
ขออนุญาตก่อน
ต้องเตรียมตัว
ต้อง เปลี่ยนบ่อนนั่งย้ายมานั่งหน้าบ้านมันจะบ่ได้หามไปหามมานะมันหนัก อืมตู้มันใหญ่ บางคนคนอยากหามก็มันก็ขี้คร้านหั้นนะว่าซั่นซะ
ก็หน้าบ้านน่ะมาอยู่เพื่อนไม่น้อยอย่างเดียวนะ
มาถ่าแล้ว
ก็หน้าเขามารอ
วันนี้มายัง
อยู่ มาแล้วค่ะอยู่อยู่บ้านไม่น้อย
แม่ บอก
เอาอะไร
เออเดี๋ยวช้อนตักกระเทียมเจียว
อืม
อร่อย
อืมเย็นไปละมั้งนะ แซ่บๆนะ
เจียว
อร่อยนะ
ใช่
อืมแซ่บไปเลย
สมชื่อ
มาละคนเกาหลี
สมชื่อ
แซ่บ
เราได้สู้แล้วก็ อร่อย
สดฮ้อนๆนั่นนี่คักเลย
นั่นเลย
นะ กินฮ้อนๆไปเนี่ยคัก
ชิมก่อนป้าค่อยปรุง
แม่คือบ่ตั้งรวม อืม
น้ำไทยไม่ออกไม่ใช่
ปรุงให้ป้าแล้วเดี๋ยวเราเสียเอายัง
ให้เราชิมก่อน
ชิมก่อนเดี๋ยวเลื่อนให้
ไม่ชอบหวานเนาะ
อืมอร่อยแล้วพอดีแล้ว อร่อยมามาใกล้ๆมา เรียกแล้ว
แล้วแล้วไม่น้อยก็เรียกแล้ว
เรียกแล้วไม่มาแล้วหนูก็พอละหนูขี้เกียจแล้วหนูเหนื่อย หนูจะไปนั่งเอาใจมันทำไมอ่ะ อืม
ไม่น้อยเพิ่นว่าอาบน้ำก่อนเพิ่นว่า
ก็น้อยเหรออืม
อาบน้ำก่อนสิออกไปเพิ่นว่าไม่น้อยก็บอกเพิ่นแล้ว
ผมว่า อ๋อ แล้ว
เอิ้นคนกินเอิ้นไรเถื่อคาดเอิ้นนะ
อืมเวลากินอาหารพร้อมกันเนาะ
พอแล้วเอิ้นเถื่อสองเถื่อก็พอแล้ว
สวัสดีแม่ยังแม่
ลำไรอย่างกระโดด
ป้าป้าสวัสดีแม่
สวัสดีสบายด
เอิ้นดูหลายเขาก็เข้าใจแล้วอ่ะ
ี
กำลังกำลังกินข้าว
ถ้าคนมันสิมาเอิ้นเถื่อเถื่อเดียวก็ต้องมา
แม่นมันข้าวเปียก
กินข้าวเปียก
เอิ้นดูหลายเฮา
มันบ่อยากมา
อร่อยอร่อย
เฮาเองนี่รำคาญจำ
อืมอืม
เอิ้นมากินนะไม่ได้เอิ้นมาเห็ด
ข้าวเปียกน่องลายลูกชิ้นวัวอร่อย
เห็ดก็เห็ดให้กินแล้วเนาะ
เอิ้นคนก็เอิ้นดู
อืมไข่แซ่บกระดูก
ขี้พี่น้องเอ้ยขี้พี่น้องเอ้ยขี้พี่น้องเอ้ย